อ้าวสวัสดีครับกับคลิปแรกของวันนี้นะครับมาแบบดึกดื่น
ไอ้นี่ลงปุ๊บ
มาแบบมืดๆค่ำๆยังไม่ถึงกับดึกดื่น
ต้องรีบทำทุกอย่าง skill มันเคาน์เตอร์ไม่ได้
นี่ครับ ชิน UB06 นะครับของ Buddyfight นี่เลยชิน UB06-1 นะครับ และ
ชุดนี้เก่งมากครับ
ขีด2กล่องละ150นะครับ ถ้าจะอุดหนุนพี่ก็ใต้คลิปเนี่ยมีลิงก์นะครับ Shopee Lazada TikTok แล้วก็มีอันนี้พี่จะมาระเบิดตั้นว่าคือในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีสุ่มซอย1ใบนะครับ นี่มันก็มี4-5ใบส่วนรีวิวเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยว เราไปรีวิวคลิปที่2คลิปที่2ก็เป็นชิน UB06-1 คลิปที่3ก็เป็นชิน UB06-2 มา เราระเบิดตั้นหนึ่งก็คือตั้นก็คือขาตั้นนะครับหนึ่งขาตั้นจะมี1กล่องแบบนี้ นี่1กล่อง มี24กล่องนะพี่แกะมาแล้วมาเรามาลองเลยกันดีนะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวแรกมา
ใบแรกเป็น
ปรับไปเลย
อบิเกล
บิแกลนะบิเกล เดี๋ยวเราตามธรรมเนียมนะครับเราจะให้ดูลักษณะฟอยล์ว่าเป็นอย่างไร นี่ ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับบัดดี้ไฟ
ฟอยสวยมากครับ
ฟอยล์ชุดนี้สวยด้วย มันเป็นแบบ เส้นๆ เหมือนใยแก้วอะไรสักอย่างไฟเบอร์ออปติกใช่ไหม
เห็นมีคนบ่นฟอยหกเหลี่ยม
เน็ต 5G
<laughs>
ใบที่สองเป็นแจ็คไนฟ์
เก็บหน่อยเร็ว
แจ็คนุ้ยเหรอ
ว่าเป็นเส้นๆจริงๆว่ะก็มัน จริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นเส้นมันเป็นเส้นครึ่งเดียว ตอนเขาพิมพ์มาเขาทำเชือกหล่นลงไป
อ๋อ
คืออะไรล้อเล่นโอ้ไม่ขนาดนั้นเขาแค่หลุด QC
แจ็คไนท์ร่างนี้นี่เป็นของเวิลด์ด้วย
ไอ้ตัวไหนวะ ไอ้ตัวไหนหลุด QC วะ
ไอเนเกดากอน
เนเกต
ไอตัวรีพินมา
เดี๋ยวเราไปดูตอนรีวิว
อุ้ยใบที่สามเป็นอาโทล่า
ล่านะครับ
ฟอยสวยมากครับ
ไอ้คนเล่นมันโตขึ้นไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โตครับอันนี้เป็นภาคที่มันแบบ
ใช่ครับอันนี้โต ภาคชิน
เป็นภาคลูกมันแหละ
ภาคลูก
ลูกโตกับพ่อ
ฮะ
ภาคลูกใช่ไหมนี่ตัวลูกมันใช่ป่ะ
ไม่อันนี้คือพ่อ
อันนี้พ่อ
อ๋อพ่อฮะ
อันนี้คือ
อันนี้พ่อ
แต่
เป็นรุ่นเดียวกาโออะไรพวกเนี้ย
แหมไม่ได้ดูการ์ตูนนี่กู
ไม่จำเป็นต้องใส่ใจหรอกครับ
ผมสีเดียวกันเลยนึกว่าพ่อลูกเอาตัวมันเองเลย นี่
ใบที่สี่เป็นแจ็คไนฟ์แบบ SP นะครับ
ตัวไหนวะเหมือนกันไหม
แจ็คไนท์แบบ SP มันคือตัวนั้นแต่
แต่ว่าเป็นคนละอาร์ต
อ๋ออีกอาร์ตหนึ่งนะครับอ๋อบัดดี้ชอบออกแบบนี้นะ
ว่าคนละอา ใช่ครับ
นี่มีกรอบทอง
แวนหน้าทำมั้งนะแบบนี้
อันนี้ก็รุ่นพ่อเหมือนกัน
น่าไม่ต้องหรอก
จุดนี้รุ่นพ่อมาเลยครับ
รุ่นพอง
อืม
เดี๋ยวดูว่ามีกี่แบบกี่ใบนะเรามาดูกัน เฮ้ยไม่ซ้ำกันเลยจริงเหรอเนี่ย แกะยากไว้ เดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆนะครับปุ๊บซ้ำยัง
ปุ๊บอาโทล่ามาแล้ว
ซ้ำแล้วหนึ่งดอก
อาโทล่าไปที่สอง
เออ อ๋อ ยังมีไม่ออกมาตัวไหม
เฮ้ยนี่เขามีย้อนตัวนี้มาด้วยอะไรปราสาททรายใช่ไหม
รีพินประสาทไดเทมาครับ
เรียกปราสาทอะไรวะที่ร้านเรียกปราสาททรายวะ
บ้านสายทอง
บัสมาแล้วบัสมาแล้ว
อ้าว เขาจะให้ดูโอ
ผู้นำแห่งภาคีตะวันอัศนี
ตู้เย็นกูทำงานเลยอืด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 เลยงานนี้
อุ้ยแล้วอย่างสวยอ่ะ
สวยมากมันฟอยขีดว่ะเฮ้ยมันแตกต่างไว้รอบนี้ มันทำเป็นรอยเปล่าวะ
มันเริ่มทำตั้งแต่ My Turn มั้งที่ผมเห็น
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยขีดมันสวยไปอีกแบบว่ะดูดิ
My Turn
มันเหมือนกับมันมีมิตินะขีด
มันเอาจริงฟอยล์อะไรเนี่ยมันตั้งแต่ชุด Chaos ภาคจีอ่ะ
อ๋อเราจำไม่ภาคจีอะไรวะ
มันไม่ใช่ภาคจีด้วย ภาค
แวนการ์ดเหรอ
ภาค X
Limit Break เลยภาค Limit Break เลย
โอ้
ฟอยล์ครั้งล่าสุดที่ใช่ไหมครับ อ๋อ
อ๋อเหรอ
คิดมัน
<laughs> ผมหมายถึง Chaos Breaker ใช่ครับ
อ๋อหมายถึงแวนเหรอ
ใช่ใช่ฟอยล์แบบเนี้ยชุด Break Ride
อาบิเกลครับ
อ๋อแรกเลย
อาบิเกโรยูเมโว
คือสองขีดเนี่ยมันจะเป็นฟอยล์สุ่มหลังกล่องเหมือนกันนะครับ
อัคราว้าว
เดี๋ยวเราจะดูว่ามีกี่แบบนั่นเองว่า
ขาดเหมือนจะขาดอีกแบบหนึ่งตอนนี้
เราดูว่ามีกี่แบบแล้วแบบละกี่ใบนี่ไง อันไหนวะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีครับยังไม่มี
โอ้ยแต่พอเป็น
ไม่
BR แล้วชุดนี้สวย
มันตัวเดียวกับใครวะ
มันคือคนเนี้ย
ตัวนี้
อันนี้นะ
นะครับ พอเป็น
เป็นบัสสึครับ
โอ้สวยว่ะ
BR แล้วสวยอะชุดเนี้ยเพราะมันจะเห็นฟอยล์ชัดมากเลย
โอ้แล้วไม่เห็นขีดแบบ
ลายฟอยล์
บอล ตัวกรอบทองกับบีอาร์ไหนแพงกว่ากันเนี่ยของเราเนี่ย
กรอบทองแน่นอนทอง
หลอกกรอบทองเหรอ
ต้องกรอบทองอยู่แล้วสิ
เฮ้ยบีอาร์ก็สวยดีนะ
BR ชุดนี้เห็นชัด
แต่กรอบทองยังแพงกว่าตลอดนะ แต่รอบนี้บีอาร์สวยว่ะ มีกี่แบบเนี่ยบอลรู้ไหม
โอ้อาคาร่ามาอีกแล้วครับ
6นะ1 2 3 4 5เอาก็ครบแล้วที่6เฮ้ยมันจะมีฟอยล์แบบว่า
ผ่านไปแล้วครึ่งตั้น
โกแลอะไรพวกนี้มีเปล่าวะ6ก็คือตาม step อย่างละ4ชัวร์
มาแล้วครับบัตออกอีกแล้วครับ บัตเป็นตัว
สนใจพี่สนใจสินค้าพี่ก็นี่เลยครับใต้คลิปนะครับมีลิงก์อยู่นะครับ
อาบิกิว
ใต้คลิปมีลิง
เฮ้ย โอ้วันนี้ลิงมาบุกหน้าร้านพี่ กรี๊ดสนั่นกันเลย น้องๆ
มังกี้แอทแทก
มังกี้ดีลูฟี่ไง
แม่งมันนั่งกินบนไม้หินหน้าร้านเลยอะ
โอเคทำการ์ดผมออกมาแล้วนะ ลากปรับมังกรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้หน่อยสิว่าหลังจากหมดชุด สุดท้ายมันชิน CPT เปล่าวะบอล
ใช่ครับชิน
ใช่ครับ
CPT 03 นะ
CPT 3 ใช่
สำหรับประเทศไทยนะ
เฮ้ยสำหรับประเทศอื่นดิ
ประเทศอื่นก็
จบแค่นี้ใช่ไหม
ประเทศอื่นประเทศอื่น
03 SP ใช่ป่ะ
ประเทศอื่น SP แต่ของไทยเราเป็น SCPT ครับ
เฮ้ย
เหรอ
สามเราเนี่ยใช่
ใช่
เห็นบอกสลับกันนะ
ใช่ครับ
ของญี่ปุ่นมัน SP 03ของเราชิน
ใช่ครับ
CPT 03เขาบอกมาอย่างเงี้ย
ญี่ปุ่นมัน DB
อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่าชิน CPT ก็เก่งกว่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ
เก่งกว่าจริงๆต้องออกทีหลังนะเอางี้ไปกับพี่กำลังจะคุยประเด็นก็คือหลังจากจบชิน CPT 03แล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับประเทศไทยเขาตา
ไทยประกาศทำภาคของตัวเองครับฉบับคิดในคิดเลย
ชื่อภาค
ชื่อภาคว่า
New Drive
Buddyfight New Drive ครับผม New Drive
แล้วมันจะแตกต่างยังไงพอจะเขาบอกยัง
ก็มีรายละเอียดแบบ ยังไม่ official มากแต่ว่าอันนี้ผมได้แหล่งข้อมูลมาจากที่หนึ่งผมไม่บอกแล้วกันว่าเป็นที่ไหน
อืม
<laughs> ก็คือเขาบอกว่า
อืม
format เดิมเนี่ยก็ผมนับว่าเป็นพรีเมียมของ Buddy แล้วกันนะเขาจะเปลี่ยนไปใช้เป็น one for all หมดเลยก็คือใส่การ์ดได้อย่างละใบแล้วก็มาเล่นกัน
งั้นลองดูแล้วกันเดี๋ยวรอ
แบ็คแฮนด์อะไรว่าไป
official แล้วกัน
ใช่แล้วก็ของ New Drive เนี่ยคือจะคล้ายๆ one for all ทุกอย่างเลยยกเว้นระบบการจัด deck ที่จะใส่ได้แค่อย่างละใบ New Drive เนี่ยจะใส่อย่างละสี่ได้แต่ว่าวิธีการเล่นเขาบอกว่าจะเหมือนกับ
หรอ
one for all ก็คือมี stand buddy ตอนเริ่ม turn มีเรียง gauge มี มือจำกัดอะไรพวกนี้ครับผมใช่
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ใช่
อย่าบอกนะว่าแวมมันดี้มาส่งกัน <laughs> ไม่เอานะ
โอ้บัตมาแล้วนะครับ
ทำไมจะเกิดขึ้นไม่ได้
สุดท้ายบัตมารัวๆเลยครับ
และยังเก่งขนาดนั้นอย่าบอกนะครับ TD01 ของภาค ND ใช่ไหม
ครับ
เขาเรียกว่า ND นะ
ND เหรอผมไม่รู้น่าจะใช่แหละครับ
ND ND ใช่ไหม เรียก ND
ครับ
พี่ทำ sleeve ไว้นะพี่ทำ pre-order ไว้แล้วนะ
แต่วันพออแล้วก็ยังคลองอยู่เลย
ซองกับกล่องมานะอย่าบอกนะ TD เนี่ย
เพราะมันเปิดแบลลี่อะ
TD แรกของ ND คือแล็กนะครับไม่เอานะครับ
ไม่ใช่ประกาศมาแล้วมั้งเป็นดราก้อนครับผมดราก้อน
ประกาศแล้วใช่ไหม อ๋อ
ดากอนกับเดนเจอร์ครับ
แหมคิดได้ลงทุนทำแอนิเมชัน
อย่าลืมทำแล็กมาให้ผมด้วยนะครับ
เฮ้ยพอแล้ว เดี๋ยวเราสรุปเกรดหนึ่งไอ้ ขีดหนึ่งนะครับ นี่ครับ
อาบิเกล4ใบ
บิเกล4ใบเก็บไว้
เป็น SP ครับ
เช็คแมงโก้
และแจ็คที่เป็นบัดดี้แลสีฟ้าทั้งหมด4 ใบ
4 ใบโอ้มันสวยว่ะ ดูดิ โอ้ยนี่เดี๋ยวนี้ดูผ่านกล้องเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ดูดิ โอ้ยโคตรวิบวับอ่ะ4ใบต่อไป
แจ็คแบบ SP ทั้งหมด4ใบครับ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์4ใบ
อย่างละ4เลยไหมเนี่ย
ใช่แบบละ4อยู่แล้วมันมี6แบบก็6 4 24
อัลทล่าแบบ ขอบทอง4ใบครับ
4 ใบ
บัตขอบทอง4ใบครับ
4ใบ
แล้วก็บัตบัดดี้แลสีแดง4ใบครับ ฟอยล์แต่ละใบสวยมากครับ
เดี๋ยวไปดูสิว่าเราแกะขีดสองไหนๆก็ไหนๆนะ ขีดสองตั้นเป็นไง ถ้ามันเหมือนกันกูจะแกะไปทำไม <laughs> มาลองเลย
เป็น อาบิเกล
เปิด โอ้ใบแรกเหมือนกันเลยว่ะ เด้ ใบต่อไปสีน้ำเงิน เอาแดงเว้ย ปาบ
บัสสึนะครับ
วางไล่ไปอย่างเร็วๆเลยแล้วกัน นี่
บัตมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะแยกแคนแยกเวอร์กันทั้งคืนเลยนะครับวันนี้ น้องๆใจเย็นนะครับพี่ส่งแน่นอน
บัตขอบทองครับ
ปื๊ด
ข้างนี้บัตออกแรกๆข้างนี้บัตออกหลังๆ
เราอาจจะเรียงกับหัวพม่าเรียงเนี่ย
แจ็คมาแล้วครับ
แจ็คป่า แบบรวดเร็วจะได้ไม่เบื่อแล้วเดี๋ยวเราจะไปคลิปที่2เราจะได้อัพปุ๊บ
อาโทล่าครับ
เราจะได้ไปอัพ รีวิว ชิน BT ไอชิน UB06-1 ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปย้ำนะครับ
แจ็คมาอีกแล้วครับ
กล่องนี้กล่องละ150นะครับ ใครจะอุดหนุนพี่ก็ใต้คลิปนะครับ
แจ็คชุดนี้เป็น2เวิลด์นะ
อะไรนะ2เวอร์คืออะไร2 สาย
แจ็คมันเป็น2เวิลด์
ใช่ครับแจ็คเป็นการ์ด dual card มีสอง world
อ๋อหมายถึงว่าเป็นคือใส่ได้2เวอร์
ใช่ครับ
Yes เป็น Hero World กับ Star Dragon World ครับ
ถ้ามิสเตอร์เพมจะเรียกโว แม่มันเรียกโวเลยวอโอโวเลย
ว้าว
2โว มันเรียกอย่างนี้เลยโวเลย
แจ็คมาอีกแล้วครับ แจ็คขอบทอง
หรือภาษาตอนที่เขาเล่นญี่ปุ่นเขาเรียกโวเปล่าวะ
เฮ้ยแจ็คสีฟ้าหายไปไหน
นี่ไง
อ้าว
อยากเห็นใช่ไหม มาแล้ว ปึ๊บ
แจ็คสีฟ้ามาอีกแล้วครับ
ที่เราเปิดให้ดูนี่คือเราจะได้รู้ชัวร์ว่าเนี่ยเราแกะมานะ
อาโทล่าครับ
เราไม่ได้งมโข่งดำเอ้ย ดำน้ำโกหก ก็นะ
อาบิกิว อาบิกิว
ลุ้นตายแล้ว
อาบิกิว
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะไม่ใช่ดิ
อาบิกิวครับ
เอาไปมึงรู้ได้ไงวะเนี่ย
ก็ดูจาก pattern ที่มันออก
อ่ะตัวนี้เป็นไร
เออ
อาบิกิว
ตัวนี้เป็นไร โอ้ยอย่างนี้มันกว่าแกะสมอีก
ผมรู้แล้วครับอันนี้บัตครับ
เป็นไรอ่ะ ไอ้ตาโกงไอ้ตั้งนั่ง
บัตอะไรบัตแดงหรือบัตทอง
บัตทองครับ
ไอ้ตามันเห็นเนี่ย
แจ็คครับ
แจกเว้ย
เอา
มึงเห็นทองเลยเดาไว้ก่อนเลยจะบัตแบท แมน
<laughs> อันนี้เนี่ยบัตทองครับ
อาโทล่าครับ
บัตทองครับ
อาโทล่า
อัทล่าอะไรอ่ะ
อาโทล่า
อัทล่าอะไร
อาโทล่าทองมันมีอันเดียว
มีแบบนี้อันเดียว
อ๋อแมนเดียวอ่ะ
บัตทองครับ
เอ้าแจ็คฟ้า
โอ้
บัตทองครับ
อาบิเกลครับ
ต้องถูก ไอ้ต้า
อาบิเกล
<laughs>
มึงต้องถูกสักอันแล้ววะ
อาบิเกลครับ
ดูสักอันแหละ
เสียใจว่าทองออกไป4แล้วเว้ย
อาบิเกลครับ
อ่ะครบแล้วล่ะ
บัตทองออก
นี่ไงบัตทองอะโจ
อาบิเกลอาบิเกล เพิ่งออก2ใบเองอาบิเกล
ที่เห็นนี่คือเกงดำๆนี่ไอ้นกนะครับไปแยกแคน วันนี้พี่จะเอาแส้มาอยู่ข้างหลังพวกมันนะครับ แล้วก็ใครหลับก็เอาแส้ฟาดเพี้ย
บัตมาแล้ว
พี่โรงงานนรก
อาบิเกล อาบิเกล อาบิเกลอาบิเกล อาบิเกล อาบิเกล
แล้วพี่คอยทำอะไรช่วยอะไรอ๋อพี่ช่วยเอาแส้ฟาดมันเนี่ย
อาบิเกล อาบิเกลกับแจ็คฟ้า
ให้มึงเลือกเนี่ยอ่ะ
บัตรทองครับบัตรทอง
แจ็คฟ้าบัตรทองครบแล้วครบสี่แล้ว
เอาเนี่ยพวกมึงห้ามนับเนี่ย
อ้าวบัตรแดงอ๋อใช่
อ่ะใครถูกเว้ย
อาบิเกล
ใครถูกให้
อาโทล่า
ชากุซ่ากระป๋องเว้ยมา
อาโทล่าครับ
อาบิเกล
คาตาล่าอะไรอันเดียวนะ
อาโทล่าทองครับ
มึงเอาไปเกียวสีอะไร
อาบิเกลนี่ครับ
ไปเกียวทองนะ
ครับทองคู่เลย
โอ้ยฟ้าไปแดกนะ เฮ้ยกูจะเสียชากุซ่าไหมเนี่ยฟ้า
ฟ้ามาจริงด้วย
มาเลยมาเลยมาให้พี่เลยแม่กูมั่วเนี่ย
อาบิเกล
เฮ้ย มันเหลืออันเดียวแล้วกูรีบเปิดดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาแล้วนี่แดง
อาบิเกล
ไม่ใช่ด้วย
อ้าวออกสามใบอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไอ้มึงรู้ว่าสามใบไอ้แดเนียลมึงโกง ด้วยความกูลืมหายไปไหนวะ
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
นับก่อน
มา
ออกไม่เท่ากันเหรอ
ครับนับ
พี่ทำข้าง ลองนับอันหนึ่งที่สี่วันนี้ ลองนับอันหนึ่งที่สี่หรือห้า
บัตรแดงสี่ครับ
โอเคน่าจะสี่หมดแล้ว
อะไรนุกอ้าวหน่วยนุก
บัตรทองสี่ครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
น่าจะสี่หมดแหละ ใช้ระบบสุ่มตรวจ
แจ็คทองสี่ครับ
เห็นดำๆเสื้อดำๆนะนึกว่าไอ้นุกจะไล่ไปแยกเวิลด์
อาโทล่าสองครับ
อ้าว กูข้ามไปแถวเลยทั้งนั้นนะ กูข้ามเป็นแถวเลยเนี่ย
แจ็คฟ้าสี่ครับ
เฮ้ย
อ้าว
เอา
ข้ามแถวนี้หรือเปล่าครับ
ลองดูดิ
ลองดู
มันวางสวยพี่เลนเนี่ย
ข้ามไปกี่ใบอ่ะหนึ่งสองสามสาม
สี่ใบวะ
เฮ้ยไม่ใช่
ข้ามไปสาม
เฮ้ย
ข้ามไปสามครับ
นี่ไงใช่ไหม
เนี่ยมันเรียบร้อยจังเลยวะตอนเนี้ย ใช่เว้ย
อันนี้ยากเลย
เฮ้ย แมวหน้าพม่าทำกูไม่เกี่ยวแล้วเปิดไม่ครบเองนะเป็นว่าคนอื่นเนาะ เราต้องโทษฟ้าโทษดินนะครับแต่อย่าโทษตัวเอง หนทางแห่งความหายนะนะครับ เฮ้ย
เอาแล้ว
มันจะนานตรงนี้แหละ คลิปเนี่ยจริงอะแป๊บเดียว
ใช่ครับ
นานต้องหาของเนี่ย
คนดูอาจจะงงว่าทำไมมันนานจัง
ไม่มี
หรือว่าแถวแรกวะ
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มี เอา
แถวแรกไม่มีอันนี้ไม่มี
เอาดูที่เนี่ย
หรือว่ามันเป็นมายากล
ไม่ใช่ละเนี่ย
นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่
พี่พงษ์ไม่ได้เล่นมายากลใช่ไหมครับ
ไม่มี
ต้องถามคนดูอะคนดูครับบอกหน่อยครับคนดู
เนี่ยทั้งแถว
อาโทล่า
ว่าตรงไหน อุ๊ย
มาเลยครับ
อันนี้อันสุดท้าย
ยากุซ่า อาบิเกล
มีหน้า ไอ้แดเนียลไม่เอาไปเกลียวเพราะมันเห็นสามกันดีนะกูข้ามไป
โอ้อดเลย
ครบยัง
ครบแล้วครับ
อดเลย
มาเหมือนเดิมนะครับเอาไปเกลสี่ใบ
อย่างละสี่ครับ บัตรสีแดงครับสี่ใบ
มาแดงสี่ใบ
แจ็คทองครับสี่ใบ
แจ็คทองก็สี่ใบ
บัตรทองครับสี่ใบ อัลล่าทองครับ
ตัวยก
4ใบครับ
ล่าทอง4ใบ
แล้วก็แจ็คน้ำเงินนะครับ
4ใบเอาละครบเหมือนเดิมเลยก็เป็นจบไปแล้วนะครับสำหรับชิน UB06-1 และชิน UB06-2 เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปที่2ของวันนี้เราจะไปรีวิวชิน UB06-1 นะครับ เว็บไม่ใช่เว็บดิ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ต้ากับ พี่แดเนียลนะครับ มาช่วยกันพร่ำ เพื่อพร่ำกันได้ไปแล้วครับเดี๋ยวไปเจอคลิป2คลิป2ครับ